ตุน มาดูนกดูดู นะอะไม่เอาไม่เอา มาออกมา ออกมาไปนั่งตรงโน้นอีกเออ เด็กคนนี้ ไหนนกอยู่ไหนนกอะ เข้าห้องน้ำยัง เข้าห้องน้ำยัง เร็ว นะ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  ไหนนกอยู่ไหนลูก ไปไปเข้าห้องน้ำเร็วไปฉี่ อาบให้ได้หนึ่งนาทีโอ้ เร็วเข้าห้องน้ำ คันเดี๋ยววันนี้อาบน้ำนะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน มันนั่งใกล้ขนาดนี้ <laughs> โอ้ยไอ้นี่ไหมถ่ายไม่เห็นนะสิ นั่ง คันอะไรเดี๋ยวอาบน้ำนะ อาบเปล่าน้ำอ่ะ อาบเปล่า อาบไหมน้ำอ่ะ ตูน อาบไปน้ำไม่ต้องมาหันหลังใส่เลยอาบเปล่า